สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ คอบอลเตรียมเฮได้เลยครับ เมื่อ Adidas ครับออกแบบรองเท้าไร้เชือก คุมลูกบอลได้ดียิ่งขึ้นครับเจอตัวจริงแน่นอนเร็วๆนี้ เรียกได้ว่าสำหรับนักฟุตบอลแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่ารองเท้าดีๆสักคู่ใช่ไหมครับ ซึ่งเวลานี้ Adidas ผู้ผลิตรองเท้ากีฬาที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็ไม่รีรอกันในการพัฒนาไปอีกขั้นด้วยการเปิดตัวรองเท้าฟุตบอลแบบไร้เชือกผูก โดยจะให้นักเตะระดับโลกได้ลองใช้กันอย่างแน่นอน โดย Adidas ครับได้ใช้ชื่อรองเท้ารุ่นนี้ว่า ACE 16 Plus Purecontrol โดยใช้ขอบรัดแทนเชือกผูกด้วยวัสดุ TPU เพื่อความปลอดภัยบริเวณกลางของเท้าครับ นอกจากนี้ยังเป็นระบบบล็อกภายในส่วนบริเวณข้างบนครับ จะใช้โครงสร้างที่ถักสานกันให้มีความโปร่ง ผลิตด้วยวัสดุบางอย่างที่เรียกว่า Permkis ซึ่งเป็นจุดเด่นใน Adidas All on One ที่เป็นแนวคิดรองเท้าหรือว่าถุงเท้าจากปี 2014 โดยการออกแบบทั้งหมดเนี่ยตั้งใจจะให้เป็นรองเท้าฟุตบอลที่มีความเหมาะสมในการใช้งานมากที่สุด เช่นกันกับถุงมือครับสำหรับการควบคุมลูกได้อย่างคล่องตัว บนพื้นที่สัมผัสขนาดใหญ่นักฟุตบอลชื่อดังหลายคนครับจะได้สวมรองเท้าแบบนี้ครับในเกมสุดสัปดาห์แน่นอน ยังไงเราสาวกสตาร์ทอย่างเราครับก็ดูกันที่หน้าจอไปก่อนครับ ก่อนที่จะได้สัมผัสตัวจริงเร็วๆนี้ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราใน YouTube กันด้วยพิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe สวัสดีครับ